เอ้าเปิดมาในสวยงาม วันนี้เราจะมาตอบ Q and A พี่มุกอายุเท่าไหร่แล้วครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ บวกๆค่ะ อยู่ใน Gen Z นะ ไม่ได้ Gen Y เด้อ พี่จะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ไหมครับ ก็อาจจะมีเพิ่มการเล่น Roblox มากขึ้น เกมอื่นๆมากขึ้นนะคะ ไม่ได้ว่าเล่นแต่ อาร์ โอ วี อย่างเดียวแล้ว เพราะว่าก็เริ่มรู้สึกจะอิ่มตัวแล้วล่ะ แรงบันดาลใจของการเป็นตัวของตัวเองคืออะไรครับ แรงบันดาลใจเหรอ จริงๆแล้วการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมุกคือ feel อยากเล่นกับเพื่อน ไลฟ์เกมเหมือนเล่นกับเพื่อน คนดูคือเพื่อนของเรา คนดูเข้าถึงเราง่าย เราก็สามารถเข้าถึงคนดูได้ง่ายเหมือนกัน และการเป็นตัวของตัวเองมันทำให้การไลฟ์ของเรามันอยู่ได้นานขึ้น เราไม่เหนื่อย พี่ชายสุดหล่อ ตอนนี้ทำผมอะไรอยู่ครับ ตอนตัดบอกช่างว่าทรงเวนดี้นะคะ แต่ตอนนี้น่าจะเหมือนไอเวนเอ้ย อยากทราบว่าสเปคของพี่มุกเป็นยังไงบ้างครับ จริงๆชอบคนทัศนคติดีค่ะ เป็นคนใจเย็น แล้วก็ชอบคนที่มีความปัญญาอ่อนสูง สามารถอยู่ด้วยและปัญญาอ่อนด้วยได้ นี่ ชอบดูหนังแนวไหน comedy ค่ะ ไม่ดูดราม่า no drama อะไรที่ทำให้พี่ทำช่องและ stream เกมครับ เริ่มจากที่เราเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้ว แบบว่างๆแล้วคือเล่นเกมเลยเล่นเกมเล่นเกมกลับบ้านเลิกเรียนเลิกงานอะไรเราเล่นเกมตลอด จนวันหนึ่งคนร่วมงานเพื่อนร่วมห้องเพื่อนทุกอย่างในรอบตัวเริ่มบอกว่าเอ้ย มึงลองไลฟ์ดูไหมมึงลอง stream เกมดูไหม พอเราได้มาลองจริงเออมันก็มีคนที่ชอบตัวตนของเราก็เลยก็เลย stream มาเรื่อยๆค่ะ พี่มุกคิดจะ stream แบบนี้ไปอีกนานไหมจริงๆคำถามนี้มุกโดนบ่อยมากนะ จะบอกว่าก็จะ stream จนกว่าเราจะไม่ไหวแล้วนะ จนกว่าเราจะแบบถึงจุดที่เราไม่ไหวเช่น แก่แล้วสุขภาพไม่ดีแล้วอะไรแบบนี้อาจจะอาจจะงดไป ส่วนใหญ่ผู้ติดตามติดตามเพราะอะไรมุกว่านะน่าจะมาจากเสียงขำ <laughs> หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจหรือจะเป็นอย่างนี้
ทำไมเธอไม่แบกเขาเลยอะเตงแล้วเลิกกันเถอะ
หรือคอนเทนต์จีบคุณ
มั่วครับ
ไม่ใช่ มีโอกาสเปิดหน้าหรือทำคลิปแนว vlog ไหมครับ อาจจะมีในอนาคตนะ แต่อาจจะแยกช่องเพราะว่าอันนี้เป็น VTube ไงคะ VTube ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้เปิดกัน แล้วมุกก็คิดว่าการเป็น VTube มันก็ดีอย่างหนึ่งที่มุกไม่ต้องเปิดหน้าเวลาไปไหนมันก็แบบสะดวกดี แต่อาจจะมีในอนาคตทุกคนคิดว่าเปิดหน้าดีๆหรือเปล่า อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้พี่หัวเราะอร่อยขนาดนี้ครับ เป็นบ้าค่ะ อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้พี่เล่น อาร์ โอ วี ครับ เล่นเป็นอยู่เกมเดียวค่ะ มีแผนจะมาลอง เอ็ม แอล บี บี ไหม ตอนนี้ยังยังยังอาจจะยังค่ะ แต่อนาคตไม่แน่ และคำถามใดที่มุกไม่ได้ตอบมุกก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ มุกไม่สามารถเอามาทั้งหมดหลายสิบคำถามได้ ก็สุ่มๆมาแล้วกัน แต่ถ้ายังไงอยากรู้อะไรสามารถเข้ามาถามในไลฟ์ได้นะ